สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชม PURIFILM Channel กลับมาพบมาพูดคุยกันในข้อคิดข้อธรรมอีกเช่นเคยครับ คลิปนี้ก็จะมาเริ่มพูด <coughs> ในตอนใหม่ พูดคุยในเรื่องของสังฆานุสติการระลึกถึงคุณของพระสงฆ์ นะก็เป็นการปฏิบัตินำสติปัฏฐาน ควรจะปฏิบัติอย่างไรก็จะแยกเป็นหัวข้อให้นะครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดคุย ในเรื่องของ <coughs> สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ หมู่สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นสุปฏิปันโนก็คือเป็นผู้ที่ปฏิบัติดี หมู่สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าโดยตรงก็คือบุรุษสี่คู่ หรือบุคคลสี่คู่ ที่นับ รายบุคคลก็ได้8บุคคล คือบุคคลผู้ที่เป็น โสดาบันเป็นสกทาคามีเป็นอนาคามีและก็เป็นอรหันต์ ที่เรียกว่าเป็นอริยบุคคลในพระธรรมวินัยนี้ หรือในพระพุทธศาสนา อย่างต่ำก็คือโสดาบันบุคคล ที่เป็นผู้ละกิเลส คือละสังโยชน์3ได้เด็ดขาด จนไปถึงพระอรหันต์ที่ละกิเลส <coughs> ที่ละกิเลสคือละสังโยชน์ได้ทั้งหมด ผู้ละกิเลสได้บางส่วนคือโสดาบัน จนถึงละกิเลสได้หมดสิ้นคือพระอรหันต์ จึงจะชื่อว่าสุปฏิปันโนผู้ปฏิบัติดีแล้วหรือปฏิบัติชอบ <coughs> ผู้ปฏิบัติดีแล้วหรือปฏิบัติชอบนี้ก็ดีแล้วตั้งแต่ขั้นละสังโยชน์ได้3ข้อ คือดีแล้วที่ละสังโยชน์3ได้3แต่ว่ายังไม่เสร็จกิจในการที่จะละสังโยชน์ที่ยิ่งขึ้นไป จนถึงพระอรหันต์ ที่เรียกว่าพระอรหันต์เพราะละสังโยชน์ได้ทั้งหมด คือสังโยชน์10ละได้ทั้งหมดสิ้นจะเป็นสุปฏิปันโน คือปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วจริง แต่ในขั้นพระโสดาบันนั้นก็เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้ว แต่ว่าในขั้นละ สังโยชน์ได้3ข้อ ส่วนผู้ที่กำลังปฏิบัติเพื่อที่จะละสังโยชน์ก็คือ พุทธศาสนิกชนทั้งหลายอย่างพวกเรา รวมทั้งเพศบรรพชิตคือผู้บวชและก็คฤหัสถ์คือผู้ครองเรือน ที่กำลังปฏิบัติ ตามพระธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน ก็ชื่อว่าเป็นสุ ปฏิบัติก็คือมีการปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ การปฏิบัติดีก็คือกำลังปฏิบัติดี กำลังปฏิบัติชอบอยู่แต่ว่ายังไม่สำเร็จในขั้นที่ละกิเลสได้ในขั้นต้น ก็คือยังไม่ถึงพระโสดาบันนั่นเอง การปฏิบัติดีหรือการปฏิบัติชอบนี้ หากขยายความก็จะได้3นะก็คือ 1. การปฏิบัติดี ที่เป็นโลกาธิปไตยก็คือมีโลกเป็นใหญ่ หมายถึงว่าเมื่อชาวโลกว่าดีก็รับว่าดีตามเขาด้วย เมื่อชาวโลกว่าชั่วหรือไม่ดีก็รับว่าไม่ดีไปตามเขาด้วยอันนี้ดีไปตามโลก 2. ปฏิบัติดีที่เป็นอัตตาธิปไตย ก็คือมีตนเป็นใหญ่ เช่นตนเองเห็นว่าดีก็ถือว่าดี ตนเองเห็นว่าไม่ดีก็ถือว่าไม่ดี 3 ปฏิบัติดีที่เป็นธรรมาธิปไตย ก็คือมีธรรมะเป็นใหญ่ เอาความถูกต้องเป็นใหญ่ ตามเหตุตามผลตามที่เป็นจริง คือเมื่อเป็นธรรมะที่เป็นคุณที่เป็นส่วนดี เป็นกุศลเป็นบุญที่แท้จริงก็ดี แต่เมื่อเป็นอธรรมคือเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ธรรมอันถูกต้อง หรือเป็นอกุศลธรรมอันเป็นบาปตามจริงก็ไม่ดี อันนี้คือดีที่มีธรรมะมีความถูกต้องเป็นใหญ่ เรียกว่าธรรมาธิปไตย ในส่วนประการแรก การปฏิบัติดีที่มีโลกเป็นใหญ่นั้น บางทีก็ดีจริง บางทีก็ไม่ดีจริง สุดแต่ว่าคนส่วนใหญ่จะว่าดีหรือว่าไม่ดี และก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เช่นในช่วงนี้อาจจะว่าดี แต่พออีกสมัยหนึ่งก็ว่าไม่ดี หรือในช่วงนี้ว่าไม่ดี แต่อีกสมัยหนึ่งก็ว่าดี ฉะนั้นจึงเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงไม่แน่นอน ประการที่สองก็คือดีปฏิบัติดีที่มีตัวเองเป็นใหญ่ อันนี้ก็เหมือนกัน เพราะว่าตนเองนั้นเวลาถูกใจเวลาชอบใจก็ว่าดี เมื่อไม่ถูกใจไม่ชอบใจก็ว่าไม่ดี และก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ตลอดเช่นกัน ในคราวที่ถูกใจตนเองได้ประโยชน์ก็ว่าดี ในคราวที่ไม่ถูกใจตนเองเสียประโยชน์ก็ว่าไม่ดี แบบนี้ก็เป็นดีที่ไม่แน่นอนเช่นกัน <coughs> ส่วนประการที่สามการปฏิบัติดีที่มีธรรมะเป็นใหญ่นั้นจะเป็นการปฏิบัติดีที่ถูกต้องแน่นอน แต่ดีที่มีธรรมะเป็นใหญ่นี้ ทุกคนก็ไม่อาจจะรู้จะเห็นได้ ถ้าจิตใจยังประกอบไปด้วยตัณหา ความดิ้นรนทะยานอยาก คือยังมีความโลภความโกรธความหลงอยู่ ยังมีตัวกิเลสที่ทำให้จิตใจเศร้าหมองไม่ผ่องใส ทำให้จิตใจไม่ได้ปัญญาคือความรู้ที่ถูกต้อง ยังมีโมหะความหลง ยังมีอวิชชาความไม่รู้ตามเป็นจริง เพราะฉะนั้นคนทั่วไปจึงมักจะยึดติดว่าดีหรือไม่ดี ที่มีโลกเป็นใหญ่บ้าง มีตนเองเป็นใหญ่บ้าง แต่ถ้าได้ใช้ปัญญาให้รู้เห็นตามเป็นจริง ตามเหตุตามผลก็อาจจะพบดีหรือชั่วที่มีธรรมะเป็นใหญ่คือรู้ถูกต้อง หรือหากได้ฟังคำสั่งสอนจากท่านผู้รู้นะอย่างเช่น รู้ว่าสิ่งนี้ดีสิ่งนี้ชั่ว ได้มาฟังธรรมะที่เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ที่ทรงได้ตรัส ได้ตรัสว่า สิ่งนี้ดีสิ่งนี้ชั่ว แม้อาจจะยังไม่ได้ปัญญาที่จะรู้ทั่วถึงด้วยตนเอง ก็อาศัยศรัทธาคือความเชื่อ ตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน หรือตามท่านผู้รู้สั่งสอนก็จะได้ความรู้ว่าอะไรดีอะไรชั่วที่ถูกต้อง แบบนี้ก็เป็นดีเป็นชั่วที่มีธรรมะเป็นใหญ่คือถูกต้องเป็นใหญ่ เพราะฉะนั้นสุปฏิปันโนหรือการปฏิบัติดีการปฏิบัติชอบ <coughs> ก็ต้องเป็นการปฏิบัติ ที่มีธรรมะเป็นใหญ่ และต้องอาศัยปัญญาอาศัยศรัทธาความเชื่อด้วย คือผู้ที่นับถือพระพุทธศาสนา ที่ได้ถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะคือที่พึ่ง เป็นผู้นำทางคือนำเข้าสู่ทางที่ชอบได้ดำเนินเข้าสู่ทางที่ชอบ เมื่อดำเนินเข้าสู่ทางที่ชอบได้ก็ชื่อว่าได้มีการปฏิบัติดี มีการปฏิบัติชอบ พระสงฆ์คือหมู่แห่งสงฆ์ หมู่แห่งสาวก ของพระผู้มีพระภาคเจ้า <coughs> อย่างเช่นในตามพุทธประวัติ ทุกๆท่านที่ได้ฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าคือมีพระพุทธเจ้าพร้อมทั้งพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะ นำเข้าสู่ทางที่ชอบปฏิบัติที่ชอบจึงเป็นสุปฏิปันโนคือเป็นผู้ปฏิบัติดี ขึ้นได้โดยลำดับ ซึ่งการที่จะ <coughs> เป็นผู้ปฏิบัติดีขึ้นโดยลำดับนั้น หากย่อแบบสั้นตามโอวาท ปาติโมกข์3ข้อก็คือ 1. ไม่ทำบาปทั้งปวง 2. ทำกุศลให้ถึงพร้อม 3. ชำระจิตของตนให้บริสุทธิ์ผ่องใส คืออะไรที่เป็นบาปพระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสชี้เอาไว้ อะไรที่เป็นกุศลพระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสชี้เอาไว้ การชำระจิตของตนให้ผ่องใสได้อย่างไรพระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสสอนเอาไว้เช่นเดียวกัน นี่คือโอวาทที่ทรงได้แสดงไว้เป็นทางปฏิบัติ สำหรับพระสาวกทั้งหลายจะนำไปประกาศหรือนำไปแสดงพระพุทธศาสนาตั้งแต่ในครั้งต้นพระพุทธ ตั้งแต่ครั้งพุทธกาลมาแล้ว และนอกจากนี้ก็ได้ตรัสแสดงสัมมาปฏิบัติคือการปฏิบัติชอบตั้งแต่ปฐมเทศนาก็คืออริยมรรคมีองค์8 อันได้แก่สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะความดำริชอบ ทั้งนี้เป็นปัญญาทั้งสองข้อนี้เป็นปัญญาคือเป็นปัญญาสิกขา ส่วนสัมมา วาจาเจรจาชอบ สัมมากัมมันตะการงานชอบสัมมาชีวะ การเลี้ยงชีวิตชอบทั้งสามนี้เป็นส่วนของศีล หรือเรียกว่าศีลสิกขา ส่วนสัมมาวายามะ ความเพียรชอบสัมมาสติความระลึกชอบสัมมาสมาธิ ความตั้งใจมั่นชอบทั้งสามนี้เป็นสมาธิเป็นจิตตสิกขา ฉะนั้นอริยมรรคมีองค์8จึงรวมเข้าใน ไตรสิกขาก็คือศีลสมาธิและปัญญา ซึ่งในพระโอวาทปาติโมกข์ทั้งสามคือ 1. ไม่ทำบาปทั้งปวง 2. ทำกุศลให้ถึงพร้อม 3. ชำระจิตของตนให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก็รวมเข้ามาในไตรสิกขาก็คือศีลสมาธิปัญญาเช่นเดียวกัน ดังนั้นเมื่อปฏิบัติตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน อะไรที่ตรัสว่าเป็นบาปเป็นอกุศลเป็นทุจริต ก็ละไม่ควรที่จะทำส่วนอะไรที่ตรัสสอนว่าเป็นบุญเป็นกุศลสุจริตก็ควรประกอบกระทำ และคอยชำระจิตใจคอยขัดเกลาจิตใจของตนให้สะอาดบริสุทธิ์อยู่เสมอ ด้วยการปฏิบัติโดยลำดับ ในศีลในสมาธิ จนถึงปัญญาเพื่อชำระตัณหาความดิ้นรนทะยานอยาก ชำระความโลภความโกรธความหลงในจิตใจ เมื่อปฏิบัติชอบตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสสอนไว้ดังนี้ก็ชื่อว่าเป็นปฏิบัติดี เป็นปฏิบัติชอบเป็นสุปฏิปันโน และการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบดังนี้จำเป็นจะต้องปฏิบัติโดยไม่ปล่อยจิตให้ไปตามกระแสของกิเลส ที่เรียกว่าอนุโสตคามีคือไปตามกระแสของกิเลส คือไปตามของกระแส ไปตามกระแสของตัณหาความดิ้นรนทะยานอยาก หรือไปตามกระแสของความโลภความโกรธความหลง ซึ่งตัณหาหรือความโลภความโกรธความหลงนั้นก็จะ แยกเรียกชื่อออกไปตามลักษณะตามภาวะของกิเลสที่บังเกิดขึ้นในจิตใจ แต่อันที่จริงก็รวมอยู่ในกองเดียวกันคือจิตที่มีความโลภความโกรธความหลงย่อมเป็นจิตที่มีความดิ้นรนกวัดแกว่งกระสับกระส่าย คือจิตที่โลภก็ดิ้นรนกวัดแกว่งกระสับกระส่ายจิตที่โกรธก็ดิ้นรนกวัดแกว่งกระสับกระส่ายส่วนจิตที่หลง จะมีสองอย่างก็คือดิ้นรนกระสับกระส่ายไปแบบโง่ๆไร้ปัญญาคือไปด้วยความหลงและอีกอย่างหนึ่งก็คือง่วงงุนหลับไหลเคลิบเคลิ้ม ฉะนั้นอาการที่ชอบหรืออาการที่เกลียดชัง หรือการมีความหลงเป็นความโลภความโกรธความหลงเมื่อเป็นอาการที่ดิ้นรนจึงเรียกว่าตัณหา เมื่อปล่อยจิตให้เป็นไปตามกระแสของตัณหา หรือความโลภความโกรธความหลงแล้ว อนุโสตคามีผู้ปฏิบัติไปตามกระแสของกิเลส ก็ย่อมจะถูกกิเลสชักนำให้ปฏิบัติชั่วปฏิบัติผิดต่างๆเป็นบาปเป็นอกุศลเป็นทุจริตต่างๆ เพราะฉะนั้นการปฏิบัตินั้นจะต้องปฏิบัติทวนกระแสของกิเลสที่เป็นการปฏิบัติ ที่เรียกว่าปฏิโสตคามี ก็คือปฏิบัติกลับกระแสของกิเลสโดยปฏิบัติเพื่อระงับ หรือดับตัณหาหรือระงับความโลภความโกรธความหลง คือไม่รับเอาตัณหาหรือความโลภความโกรธความหลงมาไว้ในจิตใจ โดยเผาตัณหาเผาความโลภความโกรธความหลงที่เรียกว่าตบะ การบำเพ็ญตบะนั้นเป็นความเพียรของพราหมณ์จะเผาวัตถุภายนอก แต่การบำเพ็ญตบะของพระพุทธศาสนาจะเป็นการเผากิเลส โดยตรงก็คือเผาตัณหาความโลภความโกรธความหลงให้ดับไปจากจิตใจ เพื่อไม่ให้จิตใจล่องลอยไปตามกระแสของกิเลส แต่ให้ทวนกระแสของกิเลสแทน จึงจะเป็นปฏิโสตคามีคือปฏิบัติทวนกระแสกิเลส ซึ่งในการปฏิบัติ ทวนกระแสของกิเลสนั้น เมื่อดับระงับเผากิเลสได้แล้วก็จะนำจิตใจเข้าสู่กระแสของธรรมะ คือในทางปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ โดยการปฏิบัติในทางศีลสมาธิและปัญญาหรือในทางอริยมรรคมีองค์8เมื่อทวนกระแสของกิเลสโดยการปฏิบัตินำจิตให้เข้าสู่กระแสของธรรมได้แล้ว ก็สามารถตั้งตัวได้ในกระแสของธรรมะคือไม่ตกจากกระแสของธรรมะที่เรียกว่าเป็นทิตโตคือเป็นผู้ที่มีตนตั้งได้แล้วในกระแสของธรรม และเมื่อตั้งตนอยู่ในกระแสของธรรมะจนละสังโยชน์3ได้ก็ชื่อว่าเป็นโสตาปันนะ คือแปลว่าผู้ถึงกระแส คือถึงกระแสแห่งธรรมะแล้ว อาปันนะแปลว่าถึงแล้วโสตะแปลว่ากระแสที่หมายถึงกระแสของธรรม รวมกันเป็นโสตาปันนะแปลว่าถึงแล้วซึ่งกระแสของธรรมะ เมื่อเป็นโสตาปันนะถึงแล้วซึ่งกระแสของธรรมก็จะได้ชื่อว่า เป็นอริยบุคคลขั้นแรกที่นับเข้าสู่หมู่สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ดังคำที่ตรัสเอาไว้ว่าสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ หมู่สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้ว การปฏิบัติเข้าดังนี้ก็เพื่อโลกุตระ คือไม่ต้องการที่จะเกี่ยวข้องกับโลกต้องการจะพ้นจากโลกพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ ที่เรียกว่าโลกนั้นก็เพราะประกอบไปด้วยกิเลสและกองทุกข์ แต่เมื่อต้องการพ้นจากกิเลสพ้นจากทุกข์ก็ต้องปฏิบัติให้พ้นจากโลกที่เรียกว่าโลกุตระแปลว่าเหนือโลกนั่นเอง อันนี้ก็คือการปฏิบัติดีนำมาจำแนกแจกแจงเป็น ที่เรียกว่าเป็นสังฆานุสติ เป็นการระลึกถึงคุณของ พระธรรม เป็นการระลึกถึงคุณของพระสงฆ์ ให้ทุกท่านได้ พินิจพิจารณาได้นำมาปฏิบัติ ซึ่ง <coughs> พระพุทธเจ้าได้ตรัสถึงโสตาปัตติยังคะ คือองคุณสำหรับปฏิบัติให้บรรลุถึงกระแสของธรรมะที่เรียกว่าโสตาปัตติ ถ้าเป็นบุคคลก็จะเรียกว่าโสดาบัน ซึ่งเป็นอริยบุคคลขั้นแรก ในยะที่หนึ่งพระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่าเป็นผู้ประกอบไปด้วยความเลื่อมใสไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้า 2 ประกอบด้วยความเลื่อมใสไม่หวั่นไหวในพระธรรม 3 ประกอบด้วยความเลื่อมใสไม่หวั่นไหวในพระสงฆ์ 4 ประกอบด้วยอริยกันตศีลคือศีลที่พระอริยเจ้าต้องการ อันได้แก่ศีลวิสุทธิ์คือศีลที่บริสุทธิ์ไม่ขาดเป็นท่อนไม่ทะลุเป็นช่องไม่ด่างไม่พร้อยเป็นไดไม่เป็นทาสของความปรารถนา ไม่ถูกกิเลสรบกวนลูบคลำที่ทำให้เศร้าหมองอันวิญญูก็คือผู้รู้สรรเสริญเป็นไปเพื่อสมาธิซึ่งเป็นองคุณ4ประการ และอีกนัยยะหนึ่งก็ได้ตรัสในเรื่องของสัปปุริสูปสังเสวะเสพหรือคบหาสัตบุรุษคนดี 2 สัทธรรมสวนะก็คือฟังพระสัทธรรมของสัตบุรุษคนดี 3 โยนิโสมนสิการทำไว้ในใจโดยแยบกายคือพิจารณาเหตุและผลให้เข้าใจ 4 ก็คือธรรมานุธรรมปฏิก็คือการปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม มีผู้กราบทูลพระพุทธเจ้าว่าพระธรรมกถึกผู้แสดงธรรมผู้กล่าวธรรมด้วยประการอย่างไร ธรรมานุธรรมปฏิปันนะผู้ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมด้วยประการอย่างไร ผู้บรรลุถึงนิพพานคือความดับกิเลสและกองทุกข์ด้วยประการอย่างไร พระพุทธองค์ได้ตรัสตอบว่าผู้ที่ ชื่อว่าเป็นธรรมกถึกผู้กล่าวธรรมผู้แสดงธรรมก็ด้วยการแสดงธรรมเพื่อนิพพิทาความหน่าย วิราคะความติดใจยินดีนิโรธความดับความเพลิดเพลิน ความยึดถือในรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ ผู้แสดงธรรมแบบนี้ชื่อว่าธรรมกถึก ปฏิบัติธรรมอย่างไรชื่อว่าปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ก็คือการปฏิบัติเพื่อนิพพิทาความหน่ายวิราคะความสิ้นติดใจยินดี นิโรธะความดับความเพลิดเพลินความติดยึดถือในรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ การปฏิบัติธรรมแบบนี้เรียกว่าปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม และที่เรียกว่าผู้บรรลุทิฏฐธรรมนิพพาน คือบรรลุนิพพานในปัจจุบันก็ด้วยวิมุตติคือความหลุดพ้นเพราะนาย สิ้นติดใจยินดี นะไม่ยึดมั่นในรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณหรือไม่ยึดมั่นในอายตนะภายในภายนอก ไม่ยึดมั่นในสังขารทั้งปวงไม่ยึดมั่นในโลกทั้งปวงโดยรวมอยู่ในคำว่าสัพเพธัมมาลัง สัพเพธัมมานาลัง อภินิเวสายะธรรมทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นธรรมทั้งปวงคือธรรมทั้งหมดคือทุกสิ่งทุกอย่างไม่ควรยึดมั่นถือมั่น นะเพราะฉะนั้นก็ฝึกปฏิบัติดีฝึกปฏิบัติชอบโดยลำดับ ก็จะนำมาขยายเป็นตอนๆให้คุณผู้ชมได้เข้าใจ นะจนถึง นะเนื้อนาบุญของโลกนะก็อาจจะหลายอาทิตย์หน่อย น่าจะเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์นะกว่าจะเสร็จ เพราะว่ามีหลายพระสูตรแล้ว <coughs> มีหลายข้อความ มีสุปฏิปันโนอุชุปฏิปันโนยายะปฏิปันโนสามีจิปฏิปันโนอาหุเนยโยปาหุเนยโย อัญชลิกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตตังโลกัสสาติ ก็ ขยายความไปทีละข้อทีละข้อ นะให้คุณผู้ชม ได้พินิจพิจารณาในบทสังฆคุณ นะก็อาจจะใช้เวลาหลายวันหน่อยวันละหัวข้อหัวข้อไปตามเหตุตามปัจจัยเพื่อจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่นำมาพิจารณาจะได้รู้จัก ที่จะปฏิบัติไปสู่ความเป็นโสดาบันโดยลำดับ <coughs> มาวันนี้ ก่อนจากกันมาอบรมจิต ทำสมาธิกันสักหนึ่งนาทีตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า จะหลับตาหรือไม่หลับตาก็ได้นะเป้าหมายก็คือแยกให้ออกว่าอันไหนลมหายใจเข้าอันไหนลมหายใจออก นะ <coughs> ลมหายใจเข้าก็รู้ ลมหายใจออกก็รู้เข้ายาวก็รู้เข้าออกยาวก็รู้เข้าสั้นก็รู้ออกสั้นก็รู้ สักหนึ่งนาทีเริ่มได้เลยครับ ก็อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านที่มารับชมมารับฟังสวัสดีคุณหญิงด้วยนะอนุโมทนาบุญขอบคุณมาก ที่มาทักทายให้กำลังใจกันคุณ สุกัญญาแกร็บนะอนุโมทนาคุณดุษฎีและคุณสินด้วยก็อนุโมทนาสาธุเช่นกัน ก็อนุโมทนาบุญกับคุณรัตนคุณสุจินที่โอนตังมาร่วมรายการและมาสนับสนุนทุกช่องทางอนุโมทนาบุญกับคุณจอยสุภาพรคุณรัตคุณคุณศักดินันคุณสินคุณพิมลคุณหญิงคุณจ๋าและทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการจัดทำคลิปทุกคลิปก็ให้ได้บุญได้กุศล และก็ขอให้ได้อริยทรัพย์ศรัทธาศีลนิริโอตปะสุตตะจาคะปัญญามีอินทรีย์ห้าศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญามีกำลังของเสขะศรัทธาหิริโอตปะสุตตะจาคะปัญญา ก็ให้ทุกท่านได้มรรคผลนิพพานในปัจจุบันนี้ทุกท่านเถิดกลับมาพบกันใหม่กับข้อคิดข้อธรรมแบบนี้สำหรับค่ำคืนนี้ลาไปก่อนอนุโมทนาสาธุครับ